เผยเรนเดอร์ Motorola Razr 60 Ultra เครื่องสีแดงสุดร้อนแรง เมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีภาพเรนเดอร์ชุดแรกของ Motorola Razr 60 Ultra รุ่นใหม่ที่เผยออกมาให้เห็นกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีเรนเดอร์ชุดใหม่ในสีแดง Leo Red ที่มีความร้อนแรง โดยวัสดุด้านหลังตัวเครื่องทำมาจากหนังเทียม ทั้งยังเผยให้เห็นถึงดีไซน์รอบเครื่องแบบครบทุกส่วนที่เต็มไปด้วยสีแดงทั้งหมดเลยครับ รวมถึงขอบตัวเครื่องด้วยครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่ายังใช้ดีไซน์ที่คล้ายรุ่นเดิมอยู่ครับ ส่วนสเปคภายในของ Razr 60 Ultra จะได้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite ที่อาจจะเป็นรุ่น 7 core ก็เป็นได้ครับ แต่ก็ยังได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่า Snapdragon 8 Gen 3 ใน Razr 50 Ultra ส่วนหน้าจอแสดงผลด้านในและด้านนอกยังคงเหมือนเดิม ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 256 กิก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์